สบายดีทุกคน วันนี้พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ทุกคนคืออากาศก็บ่หนาวแฮง แต่ว่าเวลา
เย็นๆ อยู่ได้มื้อนี้
เย็นๆ แบบรู้สึกเย็นๆ หน่อยนึง แล้วก็เฮาเตรียมตัวแบบนี้ก็คือเฮาจะไปจกยางนั่นเองทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 13 เพิ่นจกยาง 2 มื้อบ่ วันที่ 13 14 15 จกยาง 3 มื้อเนาะ แสดงว่าเดือนหนึ่งนี้เพิ่นจะฮับซื้อยางสองเทื่อ ท้ายเดือนแล้วก็กลางเดือนเนาะ และอันนี้เป็นช่วงกลางเดือนก็คือวันที่ 13 นั่นเอง เดี๋ยวเฮาจะไปจกยาง เนื่องจากว่าบ่มีเงินใช้แฮง แล้วเฮาก็จำเป็นต้องได้จกแต่มื้อแรกก่อน
<laughs> เขาสิติดหนี้มื้อต่อไป ย้านเขาติดหนี้
แม่น ย้านเพิ่นติดหนี้ คือสุดก่อน สุดก่อนนี่บ่มีเงินใช้
บ่มีเงินจ่าย
ป๊าด บ่มีเงินใช้นี่แบบเดือดร้อนขนาดเลย <laughs> อยู่แทบไม่เป็นนะคะทุกคน แต่ว่าบ่มีเงินใช้นี่ก็เลยว่าสิไปจกมื้อนี้ เพราะว่าอันย้านเพิ่นติดหนี้ แม่กุ๊กกิ๊กหั้นจกมื้ออื่นเนาะ แล้วส่วนน้องไทเกอร์หั้นก็ฝากไว้นำแม่จำปี เพราะว่าทีแรกแต่ละเทื่อไปฝากไว้นำเอื้อยอู้ แต่ว่าเอื้อยอู้มื้อนี้เพิ่นไปเขตเนาะ ไปเขตไปไซสมบูรณ์พู้นแหละ ไปกับไอ้โตยละ แต่ว่าน้องตุ๊กกุ๊กกิ๊กก็บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเฮาหั้นคาเวียก น้องตุ๊กหั้นตอนไปพระแอ่นหั้น FC ก็ว่าเป็นหยังน้องตุ๊กคือบ่ไปนำเพิ่น อันเดอสินะ จริงๆ แล้วที่น้องตุ๊กบ่ได้ไปก็ย้อนว่าน้องตุ๊กหั้นคาย้อนนำกดช่วยแม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ก็เอาน้อง อันเดอสินะ เฮาต้องได้เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ เฮาก็เลยบ่ทันมีเวลาได้
บ่มีเวลาได้ไปเลาะไปเที่ยว
แม่น ได้เฮ็ดแต่เวียกเนาะ
เฮ็ดเวียกช่วยแม่
แม่นทุกคน โอเค เดี๋ยวเฮาไปนากันเลยทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่สวนยางกันเลย เพราะว่าอันนี้ตอนเช้าๆ เบิ่งบรรยากาศมา นี่ บรรยากาศแดดออก พุ้นนะ อี หนาวหนาว อันนี้หมาน้องตุ๊กเอง หมาไปนำตลอด นี่ พุ้น โอ้ my god แบบ
ลูกมีเบอร์แม่ต๊อกก็เนาะ
มี
เออ ลูกโทรหาแม่ต๊อก
เฮาก็บอกแม่ต๊อกเมื่อวานนี้
เออ แม่ก็บอกไป
ไป เดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่นากันเลยทุกคน สวยละ เจอพ่อสิของ เพราะว่าอันเฮาไปจกยางย้านพ่อของ เพราะว่ามันสวยแล้ว พ่ออยากกินข้าวแล้ว บางที สาธุ ไปนานี่ขอให้พ่อจกยางทา <laughs> แต่สิจกบ่จกบ่ฮู้ แต่ว่าขอให้จก แม่น ต้องกินข้าวก่อนจึงจก บ่ซั้นละมือสิเหม็น ไป
ปิดเลย ไป
รอ <laughs> อ่ะไป ตอนนี้มาถึงที่สวนยาง อันนี้เป็นสวนยางของปอคอเตอร์ทุกคนบ้านห้องสวนยางน้องตุ๊กสวนยางน้องตุ๊กฮันจะไปอีกเส้นทางหนึ่ง
จากวิลลี่
โอ้ตอนนี้คือราชินีเลยนะคะ เออ ราชินีเชิญมารับมงกุฎได้ปะเจ้าค่ะ โอ้ยบ้า ยอดซ้ำอีก
คุณบุแค่
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วแล้วเราก็จะ โมเปียก เราไปกินข้าวแล้วแล้วเราก็จะจกยางเลยเนาะทุกคน ป้าทุกคนเมื่อกี้ขี่รถบุมาทุกคนเบิ่เห็นบอกมันมีก้างไหมเดี๋ยวบอกหลายๆนี่ขี่รถบุมาเปียกเลย
จับเอาเสื้อแม่มาเลย
แม่นี่ก็ได้เนาะจับให้ลูกจับเสื้อไปอีก อากาศมันก็แจ่มแหลมอยู่นะตอนนี้ ตอนนี้เย็น ฮะ เดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปเที่ยงค่ะเพราะว่าเราเอารถลงมากองนี่มันก็แบบสบาย อีหยา ธรรมชาติสุดๆเลยทุกคน บรรยากาศตอนเช้าที่ไหนนี่มีทุ่งอันนี้คือโบใส่มาให้เขาพาด ว่า อันนี้เป็นกงมักเดือที่น้องตู้เคย <laughs> เอาไปกินโอ้ยกินกับเจ็บ กับตาย กินน้องตู้กินเกือบตาย ดีจะไม่ตายนะเนี่ย อันนี้เพื่อนเอาหัวมาปล่อยไส้ อันนี้มันหนาน้องตุ๊กที่แบบว่าบริเวณ โอ้ตึบมากเลยทุกคนนี่สองเฮอนี่ มันตึบมากเลยนะคะเนี่ย เอาแล้ว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทุกคนเดี๋ยวเพิ่ง บรรยากาศก็ดีอยู่นะแต่ว่าคนไม่ดีเลยตอนนี้ นี่แน่แน่ น้อง FC ว่าน้องตุ๊กค่ะเป็นคนอ้วบ แต่ว่าบางคนก็ว่าน้องตุ๊กเป็นคนจอยถามว่าน้องตุ๊กได้จักโลกันแท้ น้องตุ๊กได้46โล ก็ประมาณนี้46โล สูง164 164 165ประมาณนี้ นี่บรรยากาศ แบบธรรมชาติเหลือเกินนะทุกคน ได้ยินเสียงนกตลอดน้องตุ๊กมาอ่านสวนยางหรือว่ามาเข้าป่าอะไรได้ยินแต่เสียงนกฮ้อง อันนี้เป็น FC ว่าคือป้าให้ดินว่างหลายแท้ก็บ่ได้ป้าให้ว่างเลยทุกคนซึ่งเขาก็ปลูกยางใส่หมดแล้วเนาะแต่ว่ายางบอนใหญ่ซื่อๆไอ้ต้นมันสำปะหลังดอกมันซุปกินแซ่บมากเลยนะคะ คือแบบ อันนี้ไม่ให้ตอนที่เฮ็ด อันนั้นเป็นมองที่ ทางนี้ไกลกว่า แม่น ทางนี้ธรรมชาติดีกว่า เหมือนเดิมพ่อไม่จกปะพ่อไม่จกก่อนเหมือนเดิมเลยอ่ะ ถ้าไม่พ่อไม่จกนะ นี่ ต้นยาง ฟาดแดดออกงามขนาด เมื่อยทุกคน โอ้ แย่หัวแบบนี้บ่แม่นนะบ่เมื่อยดูเมื่อย เมื่อยนำใบมาทางหลาย เมื่อยแล้วแบบ ว่าไปพร้อมย่างไปพร้อมนี่เมื่อย เมื่อยขนาดเลย พี่เอ๋ ก็คือแบบบ่ย่างก็แบบบ่ได้หด เนื่องจากว่าน้ำไม่มีจะหด เนาะ ช่วงเดือนปิดนาอย่างพอนี่
ประมาณ
อุ้ย
ปีใหม่แล้วประมาณเดือนมกราเดือนมกราเบิด
มีนา
เดือนสามวะ
ต่อไปนี้มันเดือนอันเดี๋ยวก็เดือน
เดือนมกรากุมภา เดือนมกราเบิดอยู่ดอก
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
ประมาณเดือนมกรานี่ปิด อันเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปิด
อย่างบ่ออกแล้วอีกอย่างใหม่ๆก็เริ่มเรื่องแล้วเนาะ
เริ่มเรื่องแล้วกัน สิล้น บ่ได้เอาถุงยางมาบ่
มาละ
ตกใจหมดนึกว่าสิได้ขี่รถกลับไปเอา
เมื่อคืนนี้มัน เอาสลีเอารถมาพี่ว่ะ เอาลงมาอย่าง
เอาลงมามันสบายกูหังนี้เลยลงมาเป็น
มาได้แค่ประตูกรเดียวแล้วก็มาเลยพอ สบายกว่า ตอนนี้นะคะทุกคนก็คืออากาศแบบ เย็นๆน้องตุ๊กกินข้าวแล้วน้องตุ๊กก็เลยมานั่งปล่อยคลิปมองนี้เพราะมองนี้เป็นมองที่มีสัญญาณ แล้วก็ เขาก็เลยมานั่งตากแดดแน่เนื่องจากว่าอากาศเย็นแฮงทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจกยางกันเลย อ้อย ก็คือแบบว่านี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่กำลังแดดออกแต่หมอกหายอุ้ยเหมือนคำคมเลยอะเสียบเลย แม่กำลังจุกขี้ยางแม่คือโบใส่ถุงมือแด่ มันไม่ถนัดนะคะแม่ไม่ใส่ถุงมือแต่น้องตุ้งนี่ต้องใส่ เพราะว่า เล็บมือขี้เหร่มาก ต่างจากเล็บมือคนอื่นมากเลยทุกคน เบิ่งดูเล็บมือแบบแหวะ แต่ว่าเล็บมือน้องตุ๊กจะเป็นแบบบัวบัวบัวมาก แดงๆอย่างไม่ออกทุกคนเอ้ยอย่างออกน้อยเดียว อาจจะบ่หนัก ลองไปดู
ลมสิลม
อะไรสิลง
ว้าย่อขี้ย่างก็สิลมแล้วบ่มีแฮง
<laughs> แขนวะแขนทำไมจิ้มแควนี่
ลอย
ขี้ยางแบบบ่ค่อยออก
ยางบ่ค่อยออกกอดน้อยๆหากแต่ว่าก็ส่งหนักอยู่ได้ขี้ยางงวดนี้
ขี้ยางซะนี่บ่ค่อยมีน้ำมันจะแน่นๆอยู่เลย
แน่นอยู่
จ่ายวะ แม่นี่เพิ่นบ่ใส่ถุงมือ
เฮ็ดบ่คักเฮ็ดบ่ได้ใจ
ใส่ถุงมือนี่มันสิจกซา
แม่ไปได้สองหอบตุกหาก็ได้หอบเดียวเนาะ ความลื่นกัน
เมื่อย ก่อนสิแล้ว
ก่อนสิแล้วยังบ่ทันแล้วหากับเครื่องป้า
เครื่องป้าก็ยังบ่ได้ นี่แหละนะคนจน นี่หรือความจนแม่นะเพลงอะไรวะ น่าใช่ไหม ทุกคนบางอย่างคนนี้ได้โคตรน้อยเลย
ได้อย่างน้อยเดียวนึงเนาะ ได้อยู่บ่3-4เป่า
ได้อยู่3-4เป่า เป่าหนึ่งก็ประมาณ50กิโล50ปลายกิโล2เป่าก็100ปลาย4เป่าก็200ปลายเกือบ300หวังว่าสิฮอดหวังว่าขอให้มันฮอด300เพราะว่าแต่เทื่ออันยางก็ได้300ตลอดเนาะ300กับ400เนาะ แต่ว่ายางตัวนี้ยังบ่ออก
นี่ บ่ฮอดดอก300นี่เมื่อกี้
อันนี้น่าจะบ่ฮอดน่าจะได้200 กว่า
200 ปลาย
เป่าหนึ่ง50ปลายกิโล2เป่าก็100ปลายกิโลแล้ว ว้า เมื่อย
ทายบางทีอย่างน้อยเดียวก็เอา
น้อยเดียวน้อยมากเลยนะคะทุกคนน้อยมากเลย แต่ว่าจกนี้เอาไปสมูเลยเนี่ย
เดี๋ยวบอกได้จกทุกต้นเนาะ
หน่อยหรือหลายก็ได้จกสุต้นได้เก็บสุต้น
มันมีลูกสาวพัดไหวเด้
ลูกสาวเฮ็ดไวขนาดน้องทุกคนไวขนาดเลยแม่นป้าบุยพูดเถอะ น้ำทอกสนิทหมดแล้ววะ เดี๋ยวไปจกปลากองก่อน
ป่า จกป้านั้น
โทรหาเพื่อนป่าเอารถมาบ่แม่
แล้วเวียกโทร แล้วก็จกข้าวเดียวพ่อกับญาติข้าวเดียวก็แล้ว
มันน้อยเด้
อีพ่อหินยาเลยอีพ่อหินไปจกซอยปลาคุณนะ
โอ้ยหายางไป
แม่นหรอบ่
บวม
ตอนนี้เพิ่นเอารถอีแตนมาแล้วนี่ อย่างสุนี่ ป้านี่กับสุแล้วนี่ออกเท่ากันนะพ่อ
บ่
บ่ชุดนี้น้อยกว่า
น้อยกว่าแม่นบ่แต่ว่าป้านี้ได้เท่า300โลอยู่ติ
อันนั้นบ่
บ่ฮอดดอก
อัน กินข้าวอยู่เหือดว่ะ
เออนั่นน่ะกินครับรถไปอันรถอีแตนไปอยุ่เฮือนเด้เอาเมื่อแต่เมื่อวานละ
เออ
เอาไว้เมื่อเช้านี้เมื่อเราไปเอาน้ำมาเลยนะน้ำใช้
ออกอยู่ว่ายางเจ้า ยางบ่ออกได้วิกนี่
ฮะ
เออ
นี่วะก็ มีอันสองสามสี่เมตรนี่ก็คือว่าบ่ออกตอนนั้น
ตอนที่แรกๆกันออก
วิกนี่บ่ออก
ตอนนั้น
ออกแต่วิก
สี่มีดลงไปตอนเฮาอันนั้นน่ะตอนเฮาง่ายโจหันเออออกแต่สี่มีดชุดมาพี่บ่ออก
บ่ออกได้เลยแบบชนิดว่าบ่ได้หยอดน้ำกรดเลยนะ
เป็นน้ำเด้อ เป็นน้ำอากาศบ่
บ่ได้เยอะน้ำกดเลยของข่อย
พอเป็นน้ำเด้อเป็นคือบ่ออกดีแห่งแท้สุดเด้
เป็นน้ำอากาศแน่เป็นน้ำ
มันฮ้อนมันหนาวจังเลย
มีหลายปัจจัยฮ้อนเอ้า
โซซิโจกแล้วทุกคนเมื่อยขนาดเลย
ไอ้คนได้อยู่ที่300
แม่น
บ่ฮอดบ่
ฮอดอยู่ดอกชุดแล้วก็ยัง
ราคายางน่าจะอยู่ที่200หรือว่า
ฮู้อยู่ว่าราคายางเท่าไหร่
ยังก็
บ่ฮู้แล้วบ่มีผู้ใดไปขายบ้านเฮา
น่าจะ6,000กีบ
6,000 6,500นี่แหละ
มีคนขายยังออกเจ้ามาน่ะ
แม่
นำทางน่ะ
คือว่าเห็นมันเช้าก็
นี่แม่ของหนูเองนะคะ
มีแล้วสูงเอาไป
ว่า
บ้านเฮาบ่ต้องขายแล้วเนาะ
พอน้องตุ๊กกับแม่น้องตุ๊กแล้วก็น้องตุ๊กเองก็แบบ
แม่นบ้านเฮายังบ่ทันได้เอา
ต้องได้
เขาสิเอาออกอยู่แต่ยัง
ให้แบบนี้ทุกเทื่อก็คือแบบเป็น
เด้
อาชีพเลยก็คือกรีดยางน้องตุ๊กเองก็เฮ็ด YouTube ส่วนอ้ายน้องตุ๊กก็ไปเรียน น้องไทเกอร์ก็ยังน้อย ครอบครัว
ตะกี้ก็รับจ้างเนาะรับจ้างกรีดยางนี่ก็มาหาก็มากรีดยางเจ้าของนี่
แม่น คำว่าเจ้าของก็คือตัวเอง <laughs> เจ้าของหมายถึงตัวเองเนาะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้น้องตุ๊กก็จะบ่ได้ไปขายน้ำพ่อดอกเพราะว่าอันพ่อจะได้ไปขาย
ยังว่ามัน
กับพ่อซุกเพราะว่าจะต้องได้ย่อขี้ยางนะคะนะอีกอย่างกะ น้องตุ๊กย่อบ่ได้น้องตุ๊กเป็นผู้หญิงย่อบ่ร้อนขนาดอันเก็บขี้ยางแขนยังสิหักแล้วเนาะ <laughs> คลิปนี้ทุกคนไปก่อนเด้อถ้าให้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปต่อไปในเด้อเบิ่งพอเพิ่นจะงัดยาง
ย่างขึ้นไปเอากุญแจรถลงมาส่งนั่นน่ะลืมกุญแจรถน่ะ
ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
แจรถอยู่ในถุงเสื้อเป็นยาวดำนะ